สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rihanna Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมประจำช่วงวันที่ 1-15 สิงหาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะสำหรับสถานะคนโสดนะคะ part คนโสดเริ่มก่อนต่อด้วย คนมีคู่แล้วก็จบด้วยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสถานะคนคุยนะคะ สำหรับคนโสดนะ Temperance 6ไม้เท้า 3เหรียญโห3ถ้วย 7เหรียญนะคะ เริ่มจะมีคนเข้ามา แต่จะเป็นลักษณะคุยเล่นๆมากกว่านะคะ คนเข้ามาเนี่ย จะเด่นว่าจะเป็นคนที่ แนะนำให้รู้จักนะคะ เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่ง รู้จักผ่านตัวกลางนะคะ ยังดูดูนะคะ คุยไปเรื่อยๆ ดูเหมือนจะยังไม่ได้มี plan อะไร คือคุยแก้เบื่อแก้เซ็งกันไป แล้วจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม 5ถ้วย Nine of Swords ยังไม่มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ จะเป็นคนเดิมๆ เป็นคนเดิมๆ ที่อยู่รอบๆนั่นแหละ ที่มีอยู่แล้วนะคะ จะได้คุยกันยังไงก็ว่าไป ส่วนคนที่มีอิทธิพลต่อใจคุณที่สุดสถานการณ์ความรักของเขา 4เหรียญ Hierophant Nine of Cups นะคะ 4ถ้วย 3ดาบ คนที่ชอบก็ไม่ชอบเขา คนที่เขาไม่ชอบก็ดันมาชอบเขานะคะ ชอบเพื่อน เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มในแก๊งนั่นแหละ รู้สึกดีๆกับเพื่อน แต่ทำได้แค่เก็บมันเอาไว้ พูดง่ายๆว่าคล้ายๆว่าแอบรักเพื่อนนะคะ แต่เพื่อนคนนั้นอ่ะไม่ค่อยจะสนใจเขาเท่าไหร่ แต่ดันมีอีกคนหนึ่งดันมาชอบเขา มันก็เลยเป็นอะไรที่ยังไม่ลงรอย ยังไม่ลงตัวนะคะ เรื่องความรัก ค่อนข้างเด่นเกี่ยวกับคนโสดนะ คนคนนี้ ต่อไป ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ คนคนนี้เขารู้สึกยังไง 4ไม้เท้า 7ไม้เท้า 6เหรียญ Lovers King of Cups คนคนนี้เขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณ คือเป็นลักษณะของเพื่อน แสดงว่า คนที่เป็นเพื่อนเขาที่เขาแอบชอบ ดูแล้วน่าจะเป็นคุณนะคะ ดูแล้วน่าจะเป็นคุณ เขารู้สึกอ่อนไหวหวั่นไหวกับคุณ แต่เขาไม่กล้าที่จะเปิดเผยใจออกมา เขาอยากจะ enjoy แบบนี้ไปก่อน คุยแบบ อยู่อย่างเงี้ยแหละมันก็มีความสุขดี เขาก็ in love ในมุมของเขานะคะ แล้วเขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะ เปิดตัวนะคะ หรือว่า บอกความรู้สึกออกมานะ คุณคิดรู้สึกยังไงกับเขา Wheel of Fortune 6 ถ้วย Page of Swords Queen of Swords แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ ชาวธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุดินค่อนข้างที่จะเด่นนะคะ กุมเมถุนหรือตุลมีนกรกฎหรือพิจิกมังกร พฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์คุณมีความรู้สึกดีๆกับเขาแต่ไม่ถึงขั้นตกหลุมรักเหมือนที่เขาตกหลุมรักคุณนะคะ ฟีลลิ่งมันจะต่างกันนิดหน่อยนะ แต่ก็ดูแล้วในอนาคตนะคะ ถ้ามองว่า มันมีเกณฑ์พัฒนาไปได้ดีไหม ก็มองว่ามีเกณฑ์นะคะ เหลือแค่ว่าเขาเนี่ยจะ เปิดตัวหรือแสดงออกให้คุณได้รู้ความรู้สึกเนี่ยเมื่อไหร่ แค่นั้นเองนะคะ คุณก็ดูแบบ โอเคอ่ะ ก็ไม่ได้รังเกียจ ก็ไม่ได้ว่าจะไม่ชอบ แต่แค่ว่า มันไม่ได้ชอบถึงขั้น เป็นระดับเลเวลเดียวกันกับความรู้สึกที่เขามีนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ Chariot เขาอยากเดินหน้าต่อกับคุณ อยากจะทุ่มเทหรือ support คุณอยู่ข้างหลังแบบนี้แหละ เธอไม่จำเป็นต้องรู้ว่าฉันรู้สึกยังไง แต่รู้ไว้ว่าคนคนนี้จะอยู่ข้างๆเธอ เสมอ ถึงแม้จะอยู่ในเงา อยู่ในความลับ อยู่ในส่วนที่อาจจะมองไม่เห็นเขาก็ตาม โอ้โห เจ้าชายสุดๆอ่ะ เจ้าชายไปอีก เจ้าหญิงไปอีก บทสรุปนะคะ คนโสด ชาวกุมภ์ Nine of Swords 3ไม้เท้า 7 ดาบ คนที่แอบชอบแอบรักนะคะ หรือมีคนส่อง แอบดูคุณอยู่ Nine of Wands Hangman 9 ถ้วย Justice นะคะ ความรักก็เป็นลักษณะที่ไปเรื่อยๆมากกว่า ไปเรื่อยๆในลักษณะของการคุยๆเหมือนแบบไม่ได้ต่างอะไรจากความเป็นเพื่อน แต่ก็ไม่ได้อยู่ในโซนคนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เพราะความรู้สึกที่มีมันก็แค่แบบ คุยกันแบบก็ชอบแต่ไม่ได้ ตกหลุมรักอะไรเบอร์นั้นนะคะ ดังนั้นมันจะแยกกันอยู่เนาะ ระหว่างความสัมพันธ์คนโสดกับ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เซมซีบอกว่าหลงรักแบบจริงๆนะคะ ก็เขาตกหลุมรักนี่นะ ขอใจเธอได้ไหม เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน ให้ความรัก Express your love new love นะคะ ความรักครั้งใหม่ กำลังจะบังเกิด ความรู้สึกชอบ ความรู้สึกโรแมนติก ความรู้สึกดีๆ กำลังจะก่อตัวขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นสเต็ปของมัน ถ้ารักถ้าชอบก็สามารถที่จะแสดงออกมาได้เลยนะ เหลือแค่ฝั่งเขาไม่กล้าเท่านั้นเองนะคะ คุณอาจจะรอให้เขาเปิดตัวก่อนก็ได้นะคะ เปิดตัว ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก่อนก็ได้ คุณค่อยแบบ ฉันก็ชอบเธอเหมือนกันหรืออะไรก็ว่าไปอีกทีเนาะ โอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานะคนมีคู่นะคะ ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ Page of Swords นะคะ 5 เหรียญ Death Ace of Cups แล้วก็ 3 ดาบ ดุเดือดเลือดพล่านนิดๆนะคะ ค่อนข้างที่จะ คุกรุ่นเลยทีเดียวเชียว ธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือ energy ความเป็นตัวตนของคุณเนี่ยได้ ค่อนข้างที่จะ เข้มข้นนิดนึงนะคะ ความเหงาความโดดเด่นหรือการที่ให้ถูกไม่ใส่ใจนะคะ มันมาถึงจุดที่ไม่ทนอีกต่อไปแล้ว บวกกับว่า มีความรักครั้งใหม่เข้ามาด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกแบบ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น คนนึงไม่เห็นค่ากับอีกคนนึงที่มาเห็นค่าของเรานะคะ สามดาบ มันเป็นอะไรที่แบบ มันอาจจะต้องแบบ ได้อย่างเสียอย่าง หรือเราจะต้องตัดใจจากคนนี้ หรือคนใหม่เขาจะ ชอบเราจริงๆ เห็นค่าเราจริงๆหรือเปล่า มันมีความสับสนเล็กน้อย แต่รู้สึกว่า เราจะรู้สึกเหมือนกับว่า คนที่เข้ามาคนใหม่น่ะ เขาน่าจะเติมเต็มอะไรได้ดีกว่า คนปัจจุบันที่ดูเหมือนเขาจะเบื่อเราไปแล้ว หรือยังไงก็ตามที่ ไม่ได้ใส่ใจอย่างที่เรารู้สึกว่ามันขาดอะค่ะ มันขาด ความรัก ในความสัมพันธ์ไปนะคะ โห ให้มันได้อย่างนี้นะคะ ให้มันได้อย่างนี้สิ คนรักเป็นยังไงบ้างล่ะ สถานการณ์ความรักของเขา 2 ดาบนะคะ 6 ถ้วย 7 ถ้วย Nine of Swords Magician นะคะ เขา กำลังพยายามจะยื้อ คุณไว้นะคะ นี่แหละ คนเรามักจะเห็นค่าตอนที่กำลังจะเสียไป หรือเสียอะไรบางอย่างไปแล้วนะคะ แทบจะไม่ทันแล้ว นะคะ เนี่ยถึงกับขั้นต้องวิ่งตามหรือพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างที่จะยื้อคุณเอาไว้ คิดนั่นคิดนี่ ฉันผิดอะไรหรือเปล่า หรือฉันจะต้องทำยังไงให้เขากลับมาเหมือนเดิม ให้แบบกุมเนี่ยกลับมารักเขาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามจะง้อ พยายามจะยื้อไว้ นะ แทนที่จะทำให้มันโอเคมาตั้งแต่ ก่อนหน้านี้นะคะ พอคนอื่นมาเห็นค่า กลับมานึกได้เนาะ หลายๆคนก็ มี อารมณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นนะ คนรักของคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง 10ถ้วย 2ไม้เท้า Ace of Wands King of Swords Empress นะคะ อยากจะยื้อไว้ อยากจะรักษาความสัมพันธ์ กลับมาเห็นค่าความสัมพันธ์ อยากจะเติมเต็มอะไรที่มันขาดไป ที่ผ่านมาไม่กี่วัน ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ใส่ใจโน่นนั่นนี่ ตอนนี้อยากจะใส่ใจขึ้นมา กลับมามองเห็นค่าของคุณนะคะเนี่ย มาเห็นคุณค่าว่า คุณดีแค่ไหน กำลังจะเสียอะไรไปนะคะ พยายามที่จะลดอีโก้ของตัวเองหรือฟอร์มของตัวเองเพื่อรักษา ความสัมพันธ์เอาไว้ ส่วนตัวคุณล่ะคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา 2เหรียญเริ่มไม่แน่ใจละ เริ่มไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ เริ่มไม่แน่ใจในความรู้สึกที่มีต่อเขา แต่ถามว่ามีความรักหลงเหลือไหม ก็ยังมี <coughs> แต่ว่า มันมีความรู้สึกของความอึดอัด นะคะ ภาระใจมันไม่ แฮปปี้ มันไม่โฟลว์เหมือนที่ผ่านมานะคะ เหมือนกับว่ายื้อไว้เพราะว่า รักจริงๆ เห็นค่าจริงๆ หรือแค่ไม่อยากเสียไปกันแน่นะคะ คิดเต็มไปหมดหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ The Moon ผิดไปแล้วนะคะ ผิดไปแล้ว ในสิ่งที่เคยเป็นมา ไม่ว่าเขาจะทำผิดยังไงก็ตาม หรือไม่ใส่ใจ ไม่สนใจ ไม่แคร์ ไม่ตามใจ ไม่โน่นนั่นนี่นะคะ เขารู้แล้วว่าเขากำลังจะเสียอะไรไป และเขารู้สึกว่า เขาจะลองทำให้เต็มที่ ถ้าท้ายที่สุดแล้วคุณไม่ต้องการเขาอีก เขาก็จะยอมรับในผลของมันนะคะ ก็ยื้อไว้สุดชีวิต แต่ก็ไม่ตื้อจน น่ารำคาญนะ บทสรุปนะคะ 5 ดาบ โอกาสเดินออกมาจากความสัมพันธ์ค่อนข้างสูง แล้วก็มีเรื่องของคนใหม่ มีเรื่องคนในความลับเข้ามาเกี่ยวข้อง การที่สับสนนะคะ สับสนกับความรู้สึกกับความเสียใจ และคนใหม่ที่เข้ามา ความเหงา ความโดดเดี่ยวที่ได้รับมันมาถึงจุดที่ถึงทางตันละ ถึงจุดที่ต้อง ตัดสินใจแล้วว่า อยากจะเดินออกมาจากจุดนี้นะคะ ไปที่อะไรที่มันตอบโจทย์ เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน รักตัวเอง ขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ ให้ความรัก Healing Family Issue Passion Past Life Relationship นะคะ ระหว่างคุณกับเขายังไม่ได้ตัดกันง่ายๆ มันยังมียื้อนะคะ ฉุดกระชากกันเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ก็เรื่องของคนใหม่ ก็ยังไม่ขาดเหมือนกัน มันก็จะ ค่อยเป็นติ่งอยู่นิดๆหน่อยๆ เพราะว่า ความรู้สึกหลายๆอย่างมันไม่กลับมาเหมือนเดิม ในตอนที่เขากลับมาง้อนะคะ หรือพยายามที่จะยื้อเราไว้ เรารู้สึกว่ามันหมดแล้ว มันก็คือหมดจริงๆนะคะ ปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาที่มองว่า แก้ไขได้อยู่นะคะ แต่แค่ว่า passion คือ passion มันก็ยังมีอยู่นั่นแหละ ระหว่างคุณกับคนรักของคุณ แต่มองว่าการที่ เขากลับมาง้อเนี่ย มันจะ คงระยะเวลาที่โอเคอะที่เขาคิดได้ตรงเนี้ยได้นานแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ ฝั่งคุณ Queen of Swords Chariot 3 ดาบ 8 ไม้เท้า 6 ไม้เท้านะคะ เป็นสถานการณ์ที่อาจจะต้องตัดสินใจ แต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ บวกกับว่า ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกคนไหน เพราะคนนี้ก็ดี คนนั้นก็ใช่ คนนั้นก็รู้สึกดี คนนู้นก็โอเคนะคะ มีคนเข้ามา มีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะ เข้ามาแบบที่ เข้ามามากกว่า1คนด้วยนะคะ ชาวต่างชาติค่อนข้างเด่น ชาวต่างชาติค่อนข้างเด่นนะคะ คนที่คุณดิวด้วยนะ คนที่เด่นที่สุดนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Justice The Star The World 8 ถ้วย Nine of Cups นะคะ ช่วงนี้เขาจะค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาชอบ มาถูกใจเลือกได้นะ พูดง่ายๆว่าค่อนข้างจะเลือกได้ก็ไม่ต่างจากคุณ ถ้าคุณเลือกได้เขาก็เลือกได้เหมือนกัน มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินออกมาหรือตัดความสัมพันธ์กับใครคนหนึ่ง นะคะ เพื่อ สานสัมพันธ์ต่อกับอีกคนคนหนึ่งนะคะ เนี่ยมันมีเรื่องของการตัดสินใจจบแล้วก็เริ่มใหม่กับใครคนใหม่ที่เข้ามานั่นเองนะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Ace of Wands Temperance 6 ดาบ Hierophant 10 ดาบนะคะ สงสัยว่าคนที่เขาเลือกจะตัดก็คงน่าจะเป็นเราแหละ เพราะเขาเลือกที่จะเดินออกไปนะคะ ความรู้สึกความคิดหลายๆอย่างทำให้เขารู้ว่า มันไม่เหมือนกันเลย เป้าหมายระหว่างคุณกับเขามันไม่เหมือนกัน หรือนิสัยระหว่างคุณกับเขาอะไรบางอย่าง ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันต่างกันเกินไป ดูแล้วไปด้วยกันได้ลำบากนะคะ เขาเลยรู้สึกว่า ไม่ไปต่อดีกว่า เลือกที่จะไม่ไปต่อ แต่ถามว่าความรู้สึกโอเคไหม ก็ไม่โอเคหรอกค่ะ มันเป็นสิ่งที่ คล้ายๆว่าจำเป็นนะคะ คิดว่าน่าจะดีกับตัวเขาแหละมั้ง แล้วฝั่งคุณรู้สึกยังไงกับเขา คิดยังไง Empress 5 ถ้วย 4 ไม้เท้า The World 4 ดาบ สำหรับคุณคือยอมรับการตัดสินใจ ถ้าเขาจะไปหรือเขาจะเริ่มต้นใหม่ก็ยินดีด้วยนะคะ ทำความเข้าใจ เสียใจไหมก็มีเสียใจบ้าง แต่คิดว่าคุณแฟร์พอนะคะ แล้วก็ โอเค ถ้าเขาจะตัดสินใจไปทางนั้นก็ ยอมรับนะคะ ในการตัดสินใจไม่ยื้อไม่ งี่เง่านะคะ ก็แล้วแต่เขาไปนะ เสียใจก็มี แต่ก็ไม่ถึงขั้น แบบว่าจมขนาดนั้น เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Nine of Pentacles 9 ไม้เท้านะคะ King of Pentacles เขาคิดว่าวันหนึ่งเราคงจะคุยกันได้เป็นเพื่อนกัน แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า ห่างกันไปก่อนดีกว่า หรือว่าหยุดการคุยไปก่อน เพื่อหนึ่งก็คือคิดว่าทำใจนะคะ ให้ความรู้สึกมันโอเคมากกว่านี้ก่อน ไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียใจนะ ที่เขาเลือกจะตัดคุณ เขาก็เสียใจ แต่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีต่อทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะคะ ต่อไปบทสรุปนะ บทสรุปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน The Sun Ace of Wands นะคะ คุณจะได้เจออะไรใหม่ๆด้วย จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ 2ถ้วย คุณจะได้เจอกับความรู้สึกใหม่ๆเหมือนกัน ความรู้สึกที่ เหมือนจะได้ค้นเจอว่า คุณรู้สึกกับใครพิเศษนะคะ พิเศษกว่าตัวเลือกอื่น หรือรู้ใจตัวเองแล้วว่ารักใครสักคนหนึ่งนะคะ 9 เหรียญ 5 เหรียญ Queen of Cup หวั่นไหวเหลือเกิน ต่อให้คุณได้รู้ใจตัวเองแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์มันก็ยังเป็นเส้นตรงนะคะ ยังไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น ยังไปเรื่อยๆ คุยบ้างไม่คุยบ้างนะคะ ยังไม่มีเกณฑ์คอมมิตเมนต์ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ เหมือนจะอะไรอะไรก็ได้นะ อะไรก็ได้ยังไงก็ได้ แล้วแต่คุณ เซียมซี คำถามที่ติดอยู่ในใจ คบกันนะ ดีไม่พอ Healing Family Issue Free Yourself Wedding ทำไมถึงเป็น Wedding แล้วเนี่ย Passion คุณจะได้ปลดล็อกตัวเองออกจากอะไรบางอย่างที่มัน กักขังคุณอยู่นะคะ จะเป็นความรู้สึกก็ได้ที่ยังสับสนว่าตกลงว่าตัวเองชอบใครแต่ท้ายที่สุดแล้วในช่วงนี้แหละ 1-15 เนี่ยคุณจะได้รู้ว่าใจของคุณน่ะชอบใครมากที่สุดหรือ จริงๆแล้วรักใครนะคะ แพชชั่นตรงนี้ ส่งผลในระยะยาวนะคะมีความรู้สึกดึงดูดหรือรู้สึกว่า ท้ายที่สุดแล้วอาจจะเป็นคนนี้แหละที่คุณรู้สึกว่าอยากจะคบด้วยเป็นแฟนแบบจริงๆจังๆอยากจะคบกันยาวๆเลยก็ว่าได้นะคะโอเคค่ะคลิปของกุมก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ